การเปิดสองโมงมันกะ เออ ต้มปลา จะมาต้มปลาปลาในสระเนาะอันนี้ ปลาในสระได้มากี่ตัวสามตัว ต้ม ต้มเนาะเดี๋ยวปลาตัวใหญ่อยู่นะ อือหืออือหือโอ้ย ต้มใหญ่ต้มนะ ฉุยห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 ุยมันดิ้นตุกตักตุกตักเลย ยายจะต้มมันเนี่ย ให้มาสามตัวต้ม ต้มปลาเนาะ ปลาในไหนเนี่ยปลาในบ่อเหรอ พี่ปัด
ในบ่อน้ำสวยด้วยนู่น
อืม โอ้ปลาในบ่อตัวใหญ่นะตัวหนึ่งก็ สามตัวนี้ก็อันนี้อยู่ ต้มนะ ต้ม ต้มปลาต้มปลานะ ใครจะกินต้มปลามั่งเนาะ ต้มปลาต้มปลา ปล่อยลงที่เดิม อ่าปล่อยลง โอ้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  โอ้ โอ้ โอ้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  ไม่เอาดิ
ปลาเหรอ
ไม่เอาจะเอาไว้ใส่ที่เดิม
ปลาเหรอปลาเหรอ
ป่าครับป่า
เนื้อตับเหรอ
ครับ ป่าครับ ฮึบเออนั่นโน่นโน่นโน่น โน่น
ปลา
ปลานะคะ หนึ่งตัว
เตะยาปาด
สองตัวนะ สองตัว เมื่อกี้ถ่ายไปลืม โอ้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 โหนี่ตัวที่สาม ตัวที่สาม โอ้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  อ่ะตัวที่สามอันนี้
ตัวที่สามเหรอ
เออตัวที่สามมีสามตัว นะเดี๋ยวจะเอาไว้ต้ม ใครกินต้มมั่ง สะโพกกินไหมต้มอ่ะ ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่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 
ตัวใหญ่
สามตัวเนาะไว้กินต้มนะเดี๋ยวเราจะต้มปลากัน กินต้มปลาไหมล่ะพี่ปัด
โอ้ย
ทอด อืม ทอดให้หมาน้อย กินไหมหมาน้อย
มาแล้ว
โอ้ยพี่ปัดไปอันนี้เลย เอา
ปลาเหรอ
เอาไปเช็ดในกระจกออกนี่เนี่ยเต็มเลย
ไม่เอา
ปลาครับ ต้มครับ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว กินปลาต้มหรือว่ากินปลาทอด
ปลาทอด
ปลาจะกินปลาต้มหรือปลาทอด
ปลาทอด
โอเค ปลาทอดนะ นี่ อุ้ย ปลาในสระ เอฟ ซี นี่
เออไม่กินก็ได้
เอาไม่กินทำไมอ่ะ ต้องกินสิ อืม ปลาในสระ อืม ปล่อยมาปีนึง อุ้ย ปล่อยมาหนึ่งปี <laughs> ปล่อยมาหนึ่งปี
หามันก็เป็นสีพิงค์มาก
เออ
ทำไมหามันเป็นสีพิงค์อ่ะ
หางมันเป็นสีพิงค์ ก็มันอยากเป็นเนาะ
จะเป็นอะไรอ่ะ
อืม อยากเป็นสีพิงค์
ป้าอยากเป็นสีสวยๆงามบอก
อืม อุ๊ย นั่น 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 ปลาอยากเป็นสีพิงค์ นี่เอาไว้ต้ม สามตัว ทอด เอฟ ซี เนี่ยเอาไปทอด ก็มีข่าหอมแดงกระเทียม ใบมะกรูด มะเขือเทศ อันนี้พริก พริกแห้งนะ อันนี้พริกดิบ อันนี้ต้นหอมผักชี ก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันต้มกัน นะคะ ทอดทอดปลา ต้มปลา